เรามาอยู่เตงโม4หรือ5ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับวันเสาร์วันศุกร์วันอาทิตย์ นานเหมือนกันนะโอเคอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง3ไลค์ก็พอนะครับกดติดตามด้วยกดติดตามเพื่อนมือกดไลค์ไปดูกันเลย ตัวมาที่ฉากแรก ตรงไหนวะเนี่ย Skibidi มีไหม Skibidi Skibidi อยู่ไหน คงจะไม่มีแถวนี้ Skibidi นี่มัน ครั้งแรก ถอยไป พวกมนุษย์นี่ไง เราเป็นฝ่ายศัตรูกับมนุษย์มานานหลายปีแล้ว เฮ้ยไอ้เจ้าไอ้กระเจิง นี่ ว้าวกูกระจอก เอียด กูมันมาเลย ไอ้พวกกระจอกทำอะไรกูไม่ได้ คือว่าอะไรงงครับ โอ้ my god นี่เดี๋ยวครับพี่กูจะไม่ปล่อยมันไป เจ็บชิบหายเลย ฉันจะไม่ปล่อยแกไปแน่ๆ นี่เลย ตูม ระเบิดคามือ โยอะโยอะเต้นอะตรงอะเต้นเต้นเต้นโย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  เย้ เรารอดแล้ว ได้เรารอดแล้ว เจ๊คิดว่าเจ๊จะรอดกันเหรอ เจ๊จะข้างในกี่เลี้ยว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่ ชอบ โอ้ ยิงสวนกลับไป เกือบตาย พี่มาช่วยผมหน่อยยิงกู เกมไม่แล้วดิ ไปอีจัดการด้วย โอ้ อือ ตูอู เออ อือ อ้า เออ ตาย เฮ้ยกระปู ย่าอ้า หยุด อืม เสื้อผ้ากูขาดไปแล้วไอ้เหี้ยเว้ยเหี้ยนี่ โอ้ไม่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  เออไม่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 เออ ไม่นะ เออตอนนี้ร่างกายพังอย่างหนักเลยอ้าว อือ อือ โอ้ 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 โอ้โห โอ้ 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 อือ โอ้ โอ้ไม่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  ไม่ โอ้ เลแกมันสิสลายเลย ตัว แกนกลางก็ลอยอยู่ ตัดภาพดูข้างล่างสิ ตัดภาพไปเขตชายแดน พวกเราทั้งหมดต้องร่วมมือกันจัดการนะ หลัก ไป ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไร โอ้โอ้แล้ว ต้องรีบกลับไปฐานแล้วบ๊ายบาย เอ้พวกมันก็เจอ ทัศน์สปีกแมนมาแล้ว ชีสจุ๊บปุ่ม เอเชีย ฐานนี้เป็นฐานที่แข็งแกร่งที่สุด ใช่ ฐานที่แข็งแกร่งที่สุด มันเป็นฐานที่แข็งแกร่งที่สุดที่สามารถทำลาย พวก cameraman mini ได้ แต่ว่า cameraman ตัวเป็นนั่นเขาก็อาจจะสู้ยาก ใช่เขาอาจจะสู้ยาก สวัสดีโดบโบโบเชสวัสดีโดขอพาทางหน่อย ใช่แล้วไอ้พวกนี้มันพวกเดียวกันกับ Skibidi แต่ว่าพวก Cameraman Mini เขาก็ประดิษฐ์ทหาร Soldier มา ซึ่งทำให้ ดูสัตว์เลย ทหาร Soldier ก็ไปเข้าลุกลาน ฝ่ายของเมลอนที่แข็งแกร่งที่สุด เข้าลุกลานจนตายหากันหมดเลยทั้งสามคน หลังจากการลุกลานครั้งนั้น ก็ทำให้ฝ่ายพวกเมลอนพัฒนาตัวเอง ถ้าเป็นไอเมลอนเหลือง มันพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นร่างแดงร่างแดงที่โหดที่สุด หลังจากนั้นพวก Cameraman ก็ประดิษฐ์อาวุธที่ทรงพลังขึ้นมา ประดิษฐ์ขึ้นมานั่นก็คือปืนไฟงู ซึ่งปืนไฟอันนี้มันเหมาะกับพวก นักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์กดปุ่มปุ๊บ เมลอนมันแพ้ โอ้ โอ้ ติด จนพวกเมลอนสีเหลืองตายกันหมด ภาพมาที่ Skibidi ตัวนี้ สวีโดบโดบโดอาอืปูดิเซียวว้า ดังนั้นก็มี White Cameraman แล้วก็โผล่เนี่ย ซีบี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  แต่ทันใดนั้นก็มี เมลอนเกิดมา เข้ามาถีบนักวิทยาศาสตร์ออก ส่วนนักวิทยาศาสตร์ตุย ส่วนเมลอนตาย ในขณะนั้น ก็มี ลาส้วมซึ่งเข้ามาช่วย เมลอนล่าอังกฤษ ลาส้วมล่าอังกฤษอะไรเข้ามาช่วย จนสุกส้วมได้ระเบิด ติ เข้ามาช่วย หลังจากนั้นก็ตัดสาบที่ชายหาดทะเลสระนี้ก็ ทุกคนก็รู้ว่า ไอ้พวกเมลอนมันสามารถว่ายน้ำได้ ซึ่ง Cameraman พวกนี้มันว่ายน้ำไม่ได้ มันว่ายน้ำได้พวกเมลอน เพราะว่าชายหาดตัวนี้เป็นชายหาดของ เมลอนนั่นเอง ซึ่งถ้าเมลอนจะว่ายน้ำต้องฉีดยาหายใจด้วยน้ำเอ้ยยากันน้ำอะ เมลอนกระโดดลงไปนี่ ไม่เป็นอะไรเลย ก็ว่ายเฮ้ยยาไม่ออกฤทธิ์ ซึ่งยาบางลูกมันก็จะไม่ออกฤทธิ์มันต้องรอ ใช่มันต้องรอ ฉีด คราวนี้เมลอนตัวนี้ก็ลอยอีกรอบหนึ่ง ดีๆเดี๋ยว หยิบ อุ้ย ภาษีไม่เข้ามันก็เป็นอะไรใส่ตัวใจนี่นะ เดี๋ยวน่าจะออกฤทธิ์แล้วเลย เนี่ย โอ้โอ้ อยากเห็น ออกแล้วนะ เฮ้ยเริ่มออกแล้วโอเคออกแล้ว ว่ายน้ำตึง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 โอ้ ซึ่งทายนี้มันก็จะมีพวกเมลอนสีแดงที่มันโหดที่สุดตอนนี้ก็จะจบคลิปแล้ว พวกเมลอนสีแดงก็ คือสนุกที่สุด ก็อย่าลืมติดตามEP 2ด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย